วันนี้เรามาทบทวนนะครับเกี่ยวกับ ประเทศเวียดนาม นะ เวียดนามมีการผสมผสานด้าน วัฒนธรรมจากหลายชาติ เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2432 เวียดนามได้ตก อยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรวรรดิจีน นานกว่าพันปี ดังนั้นสิ่งก่อสร้างต่างๆอาหารการกิน จึงมีลักษณะคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของจีนมาก และยังมีความหลากหลายของชาวเผ่าเขาต่างๆที่อยู่ทางภาคเหนือของเวียดนาม นอกจากนี้เมื่อสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง สมัยฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง จะเห็นว่า ตึกที่อยู่อาศัยที่ดูทันสมัยดังนั้น วัฒนธรรมต่างๆของเวียดนามจึงมีลักษณะผสมผสานกันเป็นอย่างมาก ทั้งด้านที่อยู่อาศัยอาหารเป็นต้น เมืองหลวงของเวียดนามก็คือฮานอย การปกครองนะครับ การปกครองประเทศเวียดนามเนี่ยปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมโดยพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นพรรคการเมืองเดียวมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล เศรษฐกิจพื้นฐานเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม พืชหลักที่ปลูกก็คือข้าวเจ้ายางพาราชากาแฟยาสูบพริกไทย มีอุตสาหกรรมที่สำคัญก็คืออุตสาหกรรมการทอผ้า นอกจากนี้ยังมีการทำเหมืองแร่ ก็คือถ่านหินน้ำมันปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ โดยเวียดนามเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับ 3 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากอินโดนีเซียกับมาเลเซีย ทำให้เวียดนามมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว สังคมประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามครับศาสนาประจำชาติคือพุทธนิกายมหายานมีภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ และมีภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษและภาษาท้องถิ่น เวียดนามจะมีอาหาร ประจำชาติอยู่นะครับก็เป็น อยากให้พวกเราดูลักษณะอาหารนิดนึงนะฮะอาหารที่ขึ้นชื่อของเวียดนามนักเรียนจะเห็นว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของเวียดนามที่มีลูกชิ้นมีผักอยู่ด้วยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าแหนมเนืองนะฮะเป็นแหนมเนืองเป็นอาหารเวียดนามที่ขึ้นชื่อเลยนะฮะ ต่อไปครับ ประเทศมาเลเซียนะฮะมาดูคำถามของมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ย ในอดีตดินแดนมาลายูนะฮะได้อยู่ภายใต้การปกครองหลายอาณาจักรเช่นฟูนันศรีวิชัย ในเวลาต่อมามีชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่ในมะละกาตอนต้นศตวรรษที่ 14 พร้อมๆกับการเข้ามาของศาสนาอิสลาม ที่ได้รับการยอมรับและนับถือในหมู่คนพื้นเมืองอย่างรวดเร็ว จากนั้นอังกฤษได้ยึดครองดินแดน บนแหลมมาลายูเป็นอาณานิคม เมื่อเกิดความต้องการแรงงานมาทำสวนยางกับอุตสาหกรรมแร่ดีบุกที่มาลายู อังกฤษจึงได้นำชาวอินเดียจำนวนมากเข้ามาอยู่บนแหลมมาลายู ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บนแหลมมาลายูเป็นประชากรที่มีความหลากหลายเชื้อชาติ มาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อค.ศ. 1957 เมืองหลวงของมาเลเซียก็คือกัวลาลัมเปอร์ครับ เมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ อันนี้มาดูการปกครองมาเลเซียปกครองระบอบประชาธิปไตยมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 13 รัฐ แต่ละรัฐมีประมุขของตนเองเรียกว่าสุลต่าน สุลต่านในแต่ละรัฐจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นดำรงตำแหน่ง ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประมุขพิธีการเรียกว่าสมเด็จพระราชาธิบดีนี้อันนี้อยู่ในวาระ5 ครั้งละ 5 ปีนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาล เศรษฐกิจครับมาเลเซียมีเศรษฐกิจขึ้นอยู่และมีฐานะการกินดีอยู่ดีโดยในภาคเกษตรกรรมเป็นแหล่งผลิตยางพาราสำคัญของโลก นอกจากนี้ยังมีสินค้าเกษตรที่สำคัญก็เช่นข้าวน้ำมันปาล์มมะพร้าวและมีการทำเหมืองแร่เช่น แร่ดีบุก ซึ่งส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก แร่ดีบุกนะฮะส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก และยังมีแร่เหล็กแร่น้ำมันแก๊สธรรมชาติอีกด้วย ในภาคอุตสาหกรรมมีการส่งออกรถยนต์เหล็กกล้าและซีเมนต์นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเพราะมาเลมีทรัพยากรธรรมชาติทั้งทะเลทางแหล่งประวัติศาสตร์นะครับ มาเลเซีย อันนี้อยากให้นักเรียนมาดูเกี่ยวกับรูปภาพนิดหนึ่งอันนี้เป็นลักษณะของผู้หญิง ผู้หญิง ชาวมาเลมักใช้ผ้าคลุมศีรษะตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม นะครับสวัสดีครับ